สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ Network ด้วยตัวเอง โดยเราทำการเรียนรู้ผ่านทางโปรแกรม Cisco Packet Tracer สำหรับขั้นตอนนี้ครับ เราก็จะมาทำความรู้จักเบื้องต้นนะครับ กับอุปกรณ์ทางด้าน Network ที่เรียกว่า HUB ในขั้นตอนนี้ครับก่อนที่เราจะเข้าไปทำการทดลองนะครับ เลือก device ที่เป็น HUB ในโปรแกรม Cisco Packet Tracer เราจะมาทำความรู้จักเบื้องต้นพื้นฐานของ HUB นะครับว่ารูปแบบการทำงานเป็นยังไง แล้วก็เมื่อเราไปดูในโปรแกรม Simulation นะครับ เราก็จะเห็นแพ็กเกจต่างๆนะครับ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ของอุปกรณ์ HUB นะครับก็คือการสร้างสัญญาณนะครับขึ้นมาใหม่ รูปแบบของสัญญาณที่ผ่านอุปกรณ์ HUB ก็คล้ายๆกับการสร้างและทวนสัญญาณอีกรอบนะครับ ซึ่งภายในกล่องของ HUB นะครับก็จะมีพอร์ตที่รองรับนะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ เราทำการเสียบสายแลนเข้าไปในตัวกล่องนะครับ ภายในกล่องก็จะมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งวงจรอิเล็กทรอนิกส์เหล่านั้นก็จะทำหน้าที่รับผิดชอบในแต่ละพอร์ตนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมี แปด พอร์ต ก็จะมี แปด Channel นะครับ หน้าที่ของ HUB นะครับจะสร้างสัญญาณขึ้นมานะครับ เมื่อได้รับการส่งแพ็กเกจข้อมูลภายในเครือข่ายแลนหรือว่าทำหน้าที่ในการสร้างและทวนสัญญาณอีกรอบนั่นเอง เมื่อแพ็กเกจข้อมูลครับถูกส่งเข้ามาที่พอร์ตของ HUB พอร์ตใดพอร์ตหนึ่งนะครับ ตามขนาดของ HUB ตัวของ HUB เองครับก็จะทำสำเนาแพ็กเกจแล้วก็จัดส่งไปทุกพอร์ตที่เหลือนะครับ เพื่อทำให้ segment อื่นของ LAN นะครับกรณีที่มีการใช้ hub หลาย ๆ ตัวต่อเชื่อมโยงกันภายในเครือข่าย Network นะครับ หรือที่เราเรียกว่า segment นะครับ segment อื่น ๆ สามารถที่จะมองเห็นแพ็กเกจข้อมูลได้ ซึ่ง hub นะครับอาจจะมีทั้งขนาด แปด พอร์ตนะครับ สิบหก พอร์ต ยี่สิบสี่ พอร์ตนะครับในลักษณะของ Stack Cable Hub คราวนี้เรามาดูคุณสมบัติของ Hub นะครับ Hub ก็ถูกใช้เป็นจุดรวมของสัญญาณในระบบเครือข่ายทำหน้าที่นะครับในการขยายพลังงานให้สัญญาณกับข้อมูล หรือว่าแพ็กเกจข้อมูลที่ถูกส่งไปมาภายในเครือข่าย Hub ทำการส่งสัญญาณย้อนกลับเข้าไปในเครือข่ายนะครับ โดยที่ Hub นะครับไม่จำเป็นที่ต้องมีการทำการกรองสัญญาณ Hub ไม่จำเป็นที่ต้องมีการค้นหาเส้นทางเดินของข้อมูล หรือการทำ switching ซึ่งในขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะใช้โปรแกรม Simulation Cisco Packet Tracer ครับในการที่จะนำเอาอุปกรณ์หรือว่า device ลงมาวาง แล้วก็ดูการทำงานของ Hub พร้อมทั้งดูรูปแบบของแพ็กเกจข้อมูลที่กระจายตัวกันภายในเครือข่ายเพื่อให้เข้าใจการทำงานของ Hub มากยิ่งขึ้นครับ ขอบคุณครับ